สวัสดีครับ ชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม นักผจญภัยผู้มองโลกในแง่ดี เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ ดาวเสาร์เปลี่ยนพลัง กรรมเก่าเป็นพลังบุญ ทำให้ดวงของคุณจะพุ่งแรงจนฉุดไม่อยู่ แม้ว่าช่วงต้นเดือน ดาวประจำตัว คือดาวพฤหัสบดี จะยังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพและความเครียด แต่หลังกลางเดือนไปแล้ว ฟ้าจะเปิดทางใหม่ ให้คุณจุดไฟชีวิตใหม่ เตรียมรับลาภใหญ่ งานเฮง เงินคืน รักฟื้น โชคแรงสุดในรอบปี คุณคือราศีที่ดวงกำลังขึ้นแบบน่ากลัว
ดวงการงาน ธุรกิจ งานพุ่ง ก้าวหน้า ชนะอุปสรรคปัญหา งานเฮง ก้าวหน้า หน้าที่การงานยังคง ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว งานใดที่คุณรับผิดชอบมานาน งานนั้นจะสำเร็จลุล่วง ได้รับการยอมรับ ชนะอุปสรรคปัญหา แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะรู้สึกเหมือนการต่อสู้ที่ยากลำบาก แต่เดือนนี้คุณจะมีพลังในการชนะอุปสรรคปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน คนเกื้อหนุนเด่น ลาภลอยงานเงินจะเข้ามาจากการได้รับการเกื้อหนุนเด่นจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน คำแนะนำ ทำอะไรต้องมีความยุติธรรมและรอบคอบ หากตัดสินใจผิดพลาดอาจแก้ไขยาก ควรระมัดระวังเป็นพิเศษในการเจรจาหรือเซ็นสัญญา ดวงการเงิน โชคลาภ โชคแรงสุดในรอบปี เงินสะพัดมาก ดวงกำลังขึ้นแบบน่ากลัว การเงินของราศีธนูสะพัดมาก มีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ หรือโชคก้อนใหญ่กำลังจะเดินเข้ามาใกล้มาก เงินคืน หากมีลูกหนี้หรือรอเงินคืนจากสัญญา ประกัน หรือเงินพิเศษบางอย่าง จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีทางการเงินในช่วงนี้ทำให้เงินคืน และมีเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บจากการจับจ่ายใช้สอย ช่องทางทำเงิน ควรมองหาช่องทางทำเงินใหม่ๆ โดยเฉพาะการค้าขายออนไลน์ สร้างรายได้จากที่บ้าน หรือจากความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน เคล็ดลับเสริมดวง สีทองช่วยส่งเสริมความสำเร็จทางด้านทรัพย์สินเงินทอง และความมั่งคั่ง
ดวงความรักความสัมพันธ์ รักฟื้น คนโสดอินกับความรัก คนโสดอินกับความรักคือ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ทำให้ใจเต้นแรงแบบไม่ทันตั้งตัว หากเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้ จะอินกับความรักมากเป็นพิเศษ เพื่อนคู่คิด คุณมองหาความสัมพันธ์แบบเพื่อนคู่คิดที่คอยสนับสนุน เข้ามาเพื่อเติมเต็มกัน และเขาคนนั้นกำลังเตรียมปั้นขนมจีบ รอเสิร์ฟคุณอยู่ คนมีคู่ รักกันดีไม่มีปัญหา ความสัมพันธ์ยังคงรักกันดีไม่มีปัญหาอะไร แม้ว่าบางท่านคนรักจะค่อนข้างเอาแต่ใจไปบ้าง แต่ความรักโดยรวมยังคงแข็งแรง ข้อควรระวัง ดาวประจำตัวตกมรณะ คืออยู่ในเรือนที่ต้องระวัง หากมีความรักในช่วงนี้ จะทำให้คุณไม่สบายใจ อาจต้องคบหาใครในช่วงนี้ต้องทำใจ หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดวงสุขภาพและข้อแนะนำ ต้องระวังสุขภาพเป็นสำคัญ เนื่องจากดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งที่ต้องระวังทำให้คุณมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีพลังหมด รู้สึกอ๋อไม่สดใส ข้อควรระวัง ระวังอุบัติเหตุ หรือมีเกณฑ์ผ่าตัด รวมถึงความเครียดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเครียดเรื่องงาน เคล็ดลับเสริมดวงสายมูขั้นเทพ สร้างบุญ หมั่นสร้างแต้มบุญ และอธิษฐาน ให้บุญนำพาและพ้นเรื่องราวบูดบูดชวนปวดจิตไปได้ด้วยดี ปฏิบัติธรรม ช่วงนี้สมควรจะไปปฏิบัติธรรม ถือศีลห้าศีลแปด จะเป็นมงคลเสริมชะตาในช่วงเวลานี้ ทำบุญสุขภาพ ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค หรือบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเป็นมหามงคลเสริมชะตา
และนี่คือคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สายมูขั้นเทพขออวยพรให้ท่านได้รับปาฏิหาริย์และโชคแรงสุดในรอบปี ตามที่ดวงชะตาฟ้าเปิดให้ครับ ขอให้งานพุ่ง เงินคืน รักฟื้น ดวงการเงินกำลังขึ้นแบบน่ากลัว ขอให้ท่านใช้ความมุ่งมั่น และพลังบวกที่มีอยู่ จุดไฟชีวิตใหม่ ให้สว่างไสวัย และเอาชนะทุกอุปสรรค ด้วยสติและธรรมะ ความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่ท่านตลอดเดือนครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสายมูขั้นเทพ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดวงชะตาดีๆ ที่เรานำมาฝากกันนะครับ